สวัสดีครับ ลูกเป็ดอี้เหลียงจากนายช่างฟาร์มนะครับ มีลูกเป็ดอี้เหลียงพร้อมจำหน่ายตลอดนะครับ ช่วงนี้ สนใจทักข้อความหรือโทรตามเบอร์ที่แนบไว้เลยนะครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศมีบริการเก็บปลายทางด้วยครับผม